สวัสดีค่ะ มาพบกับนัทอีกครั้งนะคะ ท่านี้มีชื่อว่าท่า roll out นะคะ เอาไว้บริหารส่วนกล้ามเนื้อหน้าท้องและกล้ามเนื้อแกนกลางลำตัวค่ะ วิธีทำก็คือหาอะไรมารองข้อศอกแล้วก็รองเข่าไว้นะคะ ของนัทก็หาอุปกรณ์ง่ายๆค่ะ ก็คือมีผ้าแล้วก็เสื่อนั่นเอง จากนั้นก็ทำตามคลิปเลยค่ะ โดยที่เราก็จะคุกเข่าแล้วก็เลื่อนศอกเข้าออกไปมานะคะ โดยเราจะเลื่อนช้าๆนะคะ ไม่ต้องเลื่อนเร็วค่ะ ตอนที่เราเลื่อนตัวออกไปให้เราหายใจเข้านะคะ ตอนที่เราดึงตัวกลับเข้ามาให้เราหายใจออก ท่านี้เป็นท่าที่ง่ายมากๆเลยนะคะ ผู้ที่เพิ่งเริ่มออกกำลังกายใหม่ๆก็สามารถทำได้ค่ะ เราจะทำท่านี้ทั้งหมด สิบถึงยี่สิบ ครั้ง สามถึงสี่ เซตนะคะ แล้วแต่ความแข็งแรงของแต่ละคนเลยค่ะ เอาไปลองทำกันดูนะคะ ท่าง่ายๆไม่ต้องมีอุปกรณ์อะไรมาก สามารถทำที่ไหนก็ได้ โอเค ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า Train Hard Look Hot สวัสดีค่ะ